อ่าสวัสดีวันนี้วันเกิดใครคะ
อันเกิดมีนา
วันเกิดมีนาใช่ไหมการวันนี้วันเกิดใคร
วันเกิดมีนาครับ
วันนี้มีอะไรให้มีนาบ้าง มีเค้กไหนไหนเค้กมาดูแน่
อุ้ยกระจก
มีนากี่ขวบ การมีนากี่ขวบหกขวบไม่ใช่หกขวบแล้ว
หกขวบ
หกขวบใช่ไหมโอ้โห เดี๋ยวสักพักเรามาเป่าเค้กกันเข้าใจไหมคะ
อาจารย์ค่ะ
ใครอยากเป่าเค้กยกมือ เย่อยากเป่ากัน การเป่าไหม
ไม่เป่า
เพราะอะไร
เพราะว่ากันยังไม่มีเค้ก
เพราะมันเป็นวันเกิดของ
ของมีนา
โอเค
ตกใจ
ก็เดี๋ยวจะมาเป่าเค้กวันเกิดของมีนากันนะครับ นี่น้องมีนาหกขวบพร้อมหรือยัง
แล้ว
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบนึง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้เรียนเก่งๆ เป็นเด็กดีนะคะ
ฝันใหม่เลย
สาธุก่อน
แบบนี้เอาไว้ด้วย
ใช่
เอามาเอามา
แต่ต่อไปก็ทำไมครับ แบ่งเค้กใช่ไหม
ใช่
เย่
แล้ว
อ้าวแกะเลยครับ เอาออกมา
อืมไว้ตรงไหน
แล้วมีนาตัดได้ไหมเอาวางไว้เลยวางไว้ตรงนั้นแหละ โอเคค่ะ ตัดได้ไหมแล้วจะแบ่งยังไง แบ่งเค้กยังไงอะฮะจืดจืดจืดเอาไม่ตัด
นี่จ้ะ
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่แบ่งมาให้
หนังหั่นเองอ่ะ
อะไรนะ
หนังหั่นเอง
อ่าโอเค เดี๋ยวให้แม่ ต้องเต้นโกโกวาให้ดูก่อน
ฮะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่อ่ะโกโกวาที่ไม่ซื้อนี่ได้ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาที่ไม่ซื้อนี่ได้ <laughs> โอเคแม่ยังแม่ไม่เอามีดมาเลยรอแม่เอามีดมาตัดน้องการแม่เอามีดมายัง
เอามีดไปแล้ว
เฮ้ยการเล่นโทรศัพท์ได้ไงเขาเก็บโทรศัพท์กันอะเอาโทรศัพท์เก็บเลย
สองตัวสู้กันอยู่
เอาเอาโทรศัพท์เก็บสิ ดูนี่นี่นี่ตัดแล้วตัดแล้ว ตัดแบ่งให้ใครบ้างเนี่ย มีกี่คน มีพ่อ มีใครอีก
ย่า
ย่า
แม่
แล้วก็แม่ แล้วก็น้องการ มีนา
แม่การตัดการขอตัดมั่งได้ไหม อ่ะ
อ่ะเดี๋ยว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 ทำอะไรเลย
ก็การใช้มีดนะครับให้
เอาหน่อยเดียวก็พอแล้วเผ็ดปะ
อ่าตัดขยาก่อนเลยแล้วย่าเผ็ดส้มตำ
อ่ะพอก่อนพอ
ตัดขยาก่อนอย่าเพิ่งตัดขยาก่อนตัดขยาก่อน
ก็เอาปล่อยมีดเลยลูก
พอปล่อยมีดปล่อยมีดพอ
อันเนี้ย
อ่ะเอาดึงออกเลยค่ะ
อุ้ยเป็นหลุมเลย
เอาเอาช้อนหน่อยค่ะ
เอาวางไม่อยู่
ย่าจะอวยพรวันเกิดให้มาเร็วมาหาย่า
เร็วๆ
จับมือย่า
มันมันเกิดมันก็จะเป็นเนาะขออยู่ดีเป็นสุข ขออายุยืน
พนมมือสิคะ
หอมแก้มย่าด้วย
เนี่ย
โอเค
อ่า
สองข้างเลย โอเค
อืมนั่นแหละอืม
รายการวันเกิดให้หนูเองเหรอคะ
บ๊ายบาย การบอกนี้อย่าลืมอะไร
ลืมกดให้มีนากลับกันด้วยครับ
ครับ